ครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการใส่ซิปนะครับเรา ก่อนอื่นนะครับ ตัวกระเป๋านะครับด้านนี้คือตัว ส่วนบนนะครับวางความหน้าลงแบบนี้นะครับจากนั้นครับวัดครึ่งนะครับวัดครึ่งของตรงนี้ นะครับกระเป๋าสองอันกระเป๋านี้ยาวเออกว้างอยู่ ยี่สิบเอ็ดเซนเพราะฉะนั้น ความกว้างตรงนี้ก็อยู่ที่สิบครึ่งนะครับจากนั้นก็ขีดเส้นนะครับขีดเส้นแบ่งครึ่งถึงสองด้านนะครับ จากนั้นก็วัดครึ่งของซิปนะครับโดยการพับครึ่งแบบนี้ นะครับเพื่อชนกันแบบนี้ เราจะวัดครึ่งเหมือนกัน ครับของซิปจากนั้นก็มาร์กไว้นะครับ ขีดไว้ แบบนี้นะครับถึงสองด้าน ครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นคว่ำซิปลงนะครับคว่ำหน้าซิปลงนะครับนี่นะฮะคว่ำซิปลง นะครับ คว่ำซิปลงจากนั้นนะครับ คือเอา ครับจุดกึ่งกลางของซิปของนี้ให้จนกัน แบบนี้ แบบนี้นะครับคือตรงกันแบบนี้ ฟันซิปนะครับฟันซิปเพื่ออยู่เสมอขอบต่างบนจะไปให้เลยหรือให้ต่ำ นะครับคือเสมอเสมอขอบ ข้างบนไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กลัดเข็มหมุดนะครับ กัดเข็มหมุดไว้นะครับ เราได้ละเราได้จุดกึ่งกลางแล้วนะครับของเส้นตรงนี้นะครับจากนั้นก็ไล่มันลงมาเลย ก็ก้อยกัดมาเรื่อยๆ กัดเข็มหมุดแบบนี้นะครับ ขั้นตอนการกัดวิธีการกัดกัดแบบนี้นะครับเข็มหมุด ก็ก้อยไล่มา ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับอันนี้คือจุดพับของของซิปเอ่อของกระเป๋านะครับ เราจะเริ่มเราจะเริ่มเย็บนะครับ อ่าจุดนี้เป็นจุดกึ่งกลางของกระเป๋า เป็นตัวพับ นะครับเห็นก็ครับ คือวัดมาตรงนี้ คือวัดห่างจากตรงนี้นะครับประมาณเซนครึ่ง หนึ่งเซนครึ่งนะครับประมาณนี้ ทั้งสองด้านนะครับถึงสองด้านหนึ่งเซนครึ่ง แบบนี้นะครับ เส้นครึ่งตรงนี้นะครับ แบบนี้ นะครับนี่คือเส้นครึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเย็บจากตรงนี้มานะครับตรงนี้นะครับไว้เส้นครึ่งเหมือนกันด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ว่าทางมาเส้นครึ่ง แบบนี้ นะครับ นะครับจากนั้นเราก็เก็บก่อนนะครับเก็บซิปจากที่เดิมเนี่ยแต่เพื่อ รอบก่อน ทำด้านเดียวก่อนนะครับทำด้านนี้ด้านเดียวก่อน ครับพอมารอบตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะมาหยุดตรง หนึ่งจุดห้า เซนนี้เหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวเราจะเย็บมาถึงตรงนี้ก่อน นะครับส่วนอื่นเรายังไม่เย็บเตื้อ เป็นแบบนี้ นะครับ เอาด้านเดียวก่อน นะครับทำด้านเดียวคือเรียบร้อยก่อน นะครับจากนั้นก็เริ่มสอย นะครับ เราจะเริ่มสอยแล้วนะครับเริ่มสอยจากจุดที่เราวัดตะกี้จากจุดกึ่งกลางมานี่เซนครึ่งนะครับเราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับโดยใช้ด้ายสีน้ำตาลนะครับ คือเหมือนกับซิปนะครับ เส้นที่เราจะเย็บนะครับนอกเหนือจากที่เราจะต้องควบคุมในเรื่องของ ฟันซิปเพื่อเสมอกับขอบแล้วช่วงเย็บนะครับ ความห่างจากข้างบนมานะครับสังเกตดูดีๆนะครับจะมีเส้นจะมีแนวตรงนี้อยู่ นะครับจะมีแนวเส้นนี้อยู่นะครับคือเราเย็บจากตรงนี้เส้นตรงข้างบนนี้นะครับโดยใช้นิ้วมือเนี่ยคอยกำไว้ตรงนี้โดย ดันตรงนี้ไปตัวนะครับ คือมันเสมอกับขอบซิปนะครับ ครับเริ่มเลยนะครับ ครับสอดเข็มเข้าไปข้างในนะครับดูนะครับจากจุดนี้นะครับ ครับซ่อนปุ่มไว้ข้างในนะครับ นะครับแทงเข็มขึ้นนะครับแทงเข็มขึ้นข้างหลัง แล้วก็ลวดซ่อนไปตัวนะครับแบบนี้ จากนั้นก็ด้นถอยหลังนะครับ มาทะลุข้างหลังนะครับ เอาเฉพาะให้ติดกับผ้ากุ้นกับใหญ่นะครับ ค่อยๆสอยนะครับ จะมองยากน้อยนึงนะครับเพราะเป็นด้ายสีสีเดียวกับ เอ่อ กับซิปนะครับ คอยคอยดันตรงนี้ตัวเองนะครับฟันซิป ให้เสมอกับตัวขอบตัวเองนะครับ ครับพอมองเห็นนะครับจะมีแนวตรงนี้ นะครับ ทำมาจดรอบมาถึงตรงนี้นะครับตรงที่ เราขีดไว้ ศูนย์จุดห้า กำเดียวเราก็ม้วนลงอันนี้ก้อยไว้ทีหลังนะครับ สอยจนมาสอยมาเรื่อยๆนะครับ ติดซิปนะครับเรียบร้อยนะครับสังเกตดูนะครับว่าฟันซิปเนี่ยคือเสมอข้างบนนะครับตรงนี้เราจะเย็บสอย อย่างที่ผมบอกด้นถอยหลังนะครับมาถึงจุดที่เราตรงนี้เราจะเอาทิ้งไว้ เรายังมาเรายังมาเย็บเตื้อนะครับ ตรงหางซิปก็เหมือนกันเรายังมาเย็บเตื้อนะครับอ่าตอนนี้เราจะย้อนมาที่หางซิปนะครับ ย้อนมาที่หางซิปตรงนี้เราก็ม้วนละนะครับม้วนจากเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับคือคือมัน โค้งมาเข้ากับตรงนี้แบบนี้ นะครับจากนั้นก็กลัดเข็มหมุดไว้ แบบนี้นะครับแถมด้านก็เหมือนกัน นะครับแถมด้านนึงก็เหมือนกัน โค้งฮับไปเลยนะครับ ครับทำแบบนี้ นะครับ นะครับตอนนี้เราจะมาเริ่มสอยเก็บนะครับเก็บส่วนที่เรายังเหลืออยู่มาถึงตรงนี้นะครับ ก็เริ่มเย็บนะครับเหมือนเดิมนะครับตรงแนว ที่กำหนดไว้ที่เรากำหนดไว้ตรงเส้นนี้นะครับขึ้นมาให้ถึงตรงนี้นะครับ ครับเริ่มนะครับเริ่มจากหางซิปตรงนี้นะครับก็สอด สอด เข็มเข้าไปข้างหลังนะครับเอาผมซ่อนไว้ทางหลังจากนั้นก็สอย ด้นถอยหลัง แบบนี้นะครับจนมาถึงตรงที่เราเริ่มตะกี้นะครับตรงจุดนี้นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับสอยพับลงมาสองด้านนะครับ กำเดียวเราจะสอยเก็บตรงนี้ นะครับ เอาให้เสร็จทีละด้านนะครับ พอมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สอดเข็มไปเลยนะครับเพื่อที่จะสอยเก็บชาย ซิปนะครับเพื่อดูเรียบร้อยขึ้น ครับก็แทงเข็มไปเลยนะครับขึ้นมาโผล่ฝั่งนี้ แบบนี้นะครับจากนั้นก็สอยซ่อน แบบนี้นะครับ สอยซ่อนไปแบบนี้นะครับ ครับพิเศษหน่อยก็คือจะเป็นช่วงที่มันเป็นหอยโค้งนะครับคือพับผ้าโค้งตัวนะครับเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็สอย เหมือนกันนะครับช่วงไหนโค้งก็ให้พับแบบนี้ คือแนวมันโค้งไปไปด้วยกันนะครับจากนั้นก็สอยซ่อนไปเลยนะครับจนมาถึงจุดนี้ ครับ ร้อยนะครับขั้นตอนการใส่ซิปด้านหนึ่งนะครับพอหลังจากสอยซ่อนแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เรียบร้อยขึ้นนะครับคราวนี้ก็จะเหลือทำด้านหนึ่งนะครับเหลือทำด้านหนึ่งก่อนที่จะทำนะครับก็เดี๋ยวเราจะหดซิปก่อนจะรูดซิปก่อน แบบนี้นะครับแล้วก็ลองพับดูนะครับ พับเพื่อตรงกันนะครับแบบนี้ นะครับ นะครับลองดูให้เสมอกันนะครับ แบบนี้นะครับเออลองดู นะครับลองจับดูนะครับเปิดซิปไว้น้อยหนึ่งนะครับ แล้วจับไว้ แบบนี้นะครับจากนั้นกำไว้นะครับจับไว้ดีๆนะครับ ฮุดซิปคืนนะครับ แบบนี้ นะครับจับไว้ตอนที่เรา ทาบตะกี้นะครับ จากนั้นก็กัดเข็มหมุดตึงไว้ ครับ กัดเข็มหมุดตึงไว้นะครับ กับมุมกับกับตะกี้นะครับที่เราลองทาบดูแล้วมันมีการโยเยแล้วนะครับเต้ากันหมดแล้วนะครับ จากนั้นพอได้มุมนึงแล้วก็ซิปเปิดได้เลย นะครับ ก็เริ่ม ตรึงเข็มหมุดนะครับ ครับสังเกตดูนะครับว่าถ้าเรา เราทำถูกต้องนะครับที่เราขีดไว้ที่เป็นจุดกึ่งกลางมันจะพอดีกันแบบนี้ นะครับจุดกึ่งกลางที่ขีดไว้นะครับจะพอดีกันแบบนี้เลย นะครับ ครับตึงโดยรอบนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เริ่มสอยนะครับ เริ่มสอยเก็บเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ก็มาแล้วก็เดี๋ยวก็มาเก็บส่วนที่มันพับลงทำกรรม นะครับลงติดซิปเรียบร้อยนะครับแบบนี้ นะครับหลังจากติดซิปเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเสมอกันเท่ากันเป็นแบบนี้ นะครับ นะครับก็นี้ก็เท่ากันละทั้งสองด้านนะครับ ลองทำอย่างที่ผมทำนะครับ ขีดเส้นก็ค่อยทำนะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ ตัวซิปข้างใน ตัวนี้ นะครับเราก็จะตัวนี้มาแทรกมาใส่ข้างในนะครับ แบบเดียวกันนั่นก็คือหูดซิปมาทางนี้เนาะ ครับทางด้านนี้ครับ ขั้นตอนนะครับวิธีการก็คือ นำตัวนี้มาทาบนะครับ แบบนี้นะครับก็นี้เราจะสอย นะครับ สอยแบบขั้นบันไดนะครับติด นะครับก็โดยการนำมายึดก่อนนะครับ ด้านนี้นะครับ สังเกตดูครับว่าเริ่มตรงไหนนะครับเริ่มเพื่อเท่ากับตัวซิปตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ นะครับส่วนข้างบนจะตัวใดก็แล้วแต่นะครับ ติดตรงนี้ก่อน ครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านนี้ก็ จะมาเสมอตรงนี้ ครับ ตัวนี้เสมอซิปนะครับตรงนี้เลยนะครับ ครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้เราก็จะมาติดฝั่งนี้นะครับแต่เอาติดทีละด้านนะครับ ครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวเราจะสอยสอยแบบขั้นบันได นะครับแค่ช่วงนี้นะครับ